วัสดีครับผม
หนาวหนาวหนาว
สวัสดีน้องแต้วครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้ยหนาวแฮง เอฟ ซี เอ้ย
หนาว
<chuckles>
เป็นจั่งใด นอนหลับแล้วบ่เด็กน้อย
หนาว
<chuckles>
นี่ล่ะอยู่กันนี่ป่วยตัวตีนตัวตีนอยู่นี่
อืม ครับผม อา บรรยากาศดี ๆ ยามเช้าไปคุยกับน้องแต้ว
โอ้ยเป็นจั่งใดเอฟซีเอ้ยมีข่าวดี
<chuckles>
เอฟ ซี
มีข่าวดี มีข่าวดีสิบอก
ปู่เพิ่นมา ปู่เพิ่นมาปู่เพิ่นมาเมื่อคืนโอ้ยเพิ่นมาว่านี่ล่ะพะนะว่าพ่อบอกแล้วมันก็บ่เป็นพ่อว่าเพิ่นว่าน่ะนะ
อืม เออ
เอ้าบ่เป็นจั่งใดพ่อมาบอกเก้าสามกับเก้าสี่ว่าซั่นเฮ้อๆแล้วก็หัวเราะขึ้นเนาะ
เออ <chuckles>
เลาว่าโอ้ยเนาะลูกเอ้ยพะนะมันก็แต่แม่นซื่อคักซื่อแน่เพิ่นว่า <chuckles>
เออ แต่เราบ่เป็น
แม่น
เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องเด้อ
พ่อเพิ่นก็มาให้ตั้งแต่
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขออนุญาต
เพิ่นก็มาให้แต่มื้อแรก
ขออนุญาตกลับกล้องเด้อ เดี๋ยว น้องแต้ว เดี๋ยวพี่กลับกล้องเด้อ
จ้าจ้า
มันเหลื่อมตาทางหลัง บ่แม่นดอกอยากอายอยากหัว
จ้าจ้า
<chuckles> อ้าว จัดเต็มเลยน้องแต้ว โอ้ เสียดายเนาะน้องแต้วเนาะเมื่อวานเนาะ
จ้า
ก็ต้องขออภัย เอฟ ซีด้วยนะครับผม
จ้า
เลขน้องใบบุญ แล้วก็เลขของน้องแต้วนะครับผม บ่ว่าจะเป็นของแม่ร่างเนาะ
ค่ะ
นะครับ เราก็เต็มที่แล้ว
ค่ะ
อยากให้ เอฟ ซี ได้เนาะน้องแต้วเนาะ
แม่นค่ะก็ว่าเฮ็ดก็ก็เต็มที่แล้วล่ะค่ะก็เต็มที่แล้วล่ะก็คิดว่าโอ้เพิ่นคือสิให้โชคเราอันนี้แล้วล่ะเนาะว่าซั้นดอก
ว่าจั่งใด อืม อืม
ตัวแต้วเองก็ว่าเฮ็ดเต็มที่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ้ยเอาคนน้อยกลับหัวกับคนน้อยกินนม <chuckles>
<chuckles>
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยแม่ลูกอ่อนอยู่กับลูกสองคนแฟนก็ไปเฮ็ดงาน
อืม
อยู่กับน้องใบบุญค่ะ
กว่าที่สิได้
ก็ขอโทษหลายเด้
กว่าสิได้สามตัวตรงตรงแหน่พอสิได้ช่วยค่านมหลานแหน่
อเอฟซีเอ้ย
โอ๊ย พลาดเลย
<chuckles>
<chuckles>
เอาก็ก็สิมี เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจดีอยู่ดอกเนาะพอได้ค่านมน้องเนาะก็สิพอมี
เออ เนาะแม่น
เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจดีอยู่ดอกเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเว้ากันเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
ครับผม
ว่าเก้าสามก็อย่าลืมหกสามเด้อเก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม ครับเดี๋ยว
แค่ว่าเราบ่ได้ลง
มีหลักมีหลักฐานอยู่นะครับ
ซื่อ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นหน้าจอให้ดูด้วย <chuckles> เลขน้องแต้วเมื่อวาน
จ้ะ
เออ คือก็ยังว่าหกกับเก้าก็เลขตัวอันตรายคือว่าล่ะ
จ้ะ
เนาะน้องแต้ว ตอนนี้เราระวังกันตลอดเลย บ่ว่าแต่ บ่ว่าระวังเลยนะครับผมเลขหกกับเลขเก้านี่
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะอันตรายที่สุดเพิ่นก็มาให้ตัวเดียวเค็งๆแต่มื้อแรกพู้นล่ะเนาะคันแม่นเอฟ
อืม
ซี เพิ่นเอาเป็นก็กลับหัวเอาตั้งแต่ตอนแต้วออกคลิปไปเนาะพี่ศักดิ์
ครับ
ตั้งแต่แต้วบอกว่าเพิ่นเพิ่นให้อั่นเก้าสามเนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นหกสามแบบพอพอเพิ่นมาให้มื้อนั้นเพิ่นมาให้เจ็ดห้าหนึ่งอันมาให้เจ็ดห้าหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกเนาะค่ะคันย้อนกลับคืนไป ก่อนแต้วสิมาให้สัมภาษณ์ อ่า เออ เป็นมื้อที่แต้วสัมภาษณ์ อั่น อิหยังเกาะ เลขสามตัวเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
อืม
อั่น ที่แต้วบอกว่าพ่อเพิ่นมาบอกว่าคันอยากได้สองตัวนั่นถ้าเอานำลูกเพิ่นกำข้าวสารพะนะว่า เอฟ ซีกลับคืนเข้าไปย้อนฟังได้เนาะค่ะ
อา
เพราะว่าแต้วก็ได้ให้สัมภาษณ์คำนี้อยู่ เพราะว่าแต้วก็ได้เปิดเบิ่งว่า
แม่นครับ
เออ เออ มันแม่นตั่วนี่ บัดได้แท้เลขลูกเพิ่นมาให้สุดท้ายอีหลี
อืม
หนึ่งหนึ่งสองเก้าเนาะ
เออ เออ
เม็ดเดียวแขน ๆ น้องใบบุญ
เม็ดเดียวแขน ๆ ครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจน้องแต้ว น้องใบบุญเนาะครับเนาะ คือ
ค่ะ
เราก็ตั้งใจว่าสิให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันซุผู้ซุคนล่ะครับ ในนามผมของตัวแทนช่องเนาะ
ค่ะ
ก็ ก็เห็นใจน้องแต้วนะครับผมว่าน้องเพิ่นก็เต็มที่แล้วนะครับผม
ค่ะ
ก็คืออยาก อยากให้มีโชคมีลาภกันซุผู้ซุคนล่ะไปเนาะน้องแต้วเนาะ ที่ว่าจั่งใดเราก็ได้แนวทางความฝันจั่งใดเราก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับผม หวังว่า เอฟ ซี ผมเข้าใจแน่นอนล่ะครับเนาะ เอฟ ซี ผมก็ดาย
ค่ะ
<chuckles>
สู้ค่ะ แต้วนี่ เทิงเว้าเทิงน้ำตาสิไหล
บ่ทัน
สู้เลยค่ะแต้วแต้วนี่คิดว่าแต้ว
สรุปแล้วสิสิบ่ทันได้
แต้วสู้เต็ม
สิบ่เซาแม่นบ่ ต่ออีกเลยเนาะ งวดนี้ ตามต่อเลยเรา
แม่น แม่นค่ะ
มันจ้อเข้ามาแล้วอีกนิดเดียว
ก็สิ
<chuckles>
<chuckles> ค่ะ ก็ ก็ ก็สู้เต็มที่ค่ะ แต้วแต้วกับน้องใบบุญ
อืม
เพราะว่าหยัง ก็แต้วบ่ได้ว่าหวังหยังหลายเนาะค่ะ แต้วก็แค่ว่าในความ ในความหวังของน้องแต้วเนาะค่ะ แต้วอยากได้นมน้อง นมน้องใบบุญ
อืม
แล้วก็อยากมาสร้าง สร้างปู่พญานาคเนาะค่ะ
อืม
กับว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แม่นบ่ค่ะ ที่แต้วสัมภาษณ์ไปเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้รูปปั้นพญานาค บัดทีนี้กับเพิ่นว่า
ครับ
อั่น เพิ่นอยาก อั่น ช่วยลูกเพิ่นนี่ล่ะ พอได้ค่านมลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะแต่ก็
อืม
มันก็เป็นเลขเพิ่นกลับหัวเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ให้หลายตัว ก็ถือว่าเพิ่นก็บ่ให้หลายตัวเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แค่เก้าสาม
อืม
เก้าสามก็ระวังเก้าสี่ เพิ่นก็ให้แค่ส่ำนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็สามตัวของเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า ถ้าเลขน้อง น้องใบบุญน่ะ คันอยากได้ อั่น เลขสองตัวข้างล่างนั่นก็ท่าเอานำเลขลูกเพิ่น ก็ว่าจั่งซี้
อืม
แล้วแต้วก็วงกลมให้เนาะค่ะ มื้อวานนี้มันเป็นช่วงด่วนด่วนคือว่าล่ะค่ะ แต้วก็วงกลมให้
อืม แม่น แม่นครับ ก็บ่เป็นหยังน้องแต้ว
แต้ววงกลมให้ บ่เป็น <chuckles> บ่แน่ค่ะ บ่แน่ เอ้า ห่าเก้าสามงวดนี้กลับคืนมาเนาะ
บ่แน่ บ่แน่นอน
ห่าเพิ่นให้
อืม
ห่าเพิ่นให้กลับคืนมาคือเก่าเนาะค่ะ
แม่น
ก็มื้อคืนเพิ่น
ต้อง
มื้อ มื้อคืนเพิ่นก็มาเนาะค่ะ มื้อคืนเพิ่นมาเข้าฝัน
อืม ครับ
มื้อคืนเพิ่นมา เพิ่นมาอีก เพิ่นมาคือเก่า เพิ่นบอกว่าพ่อให้
ครับ
พ่อบอกแล้วว่าพ่อให้เก้างวดเนาะค่ะ
อืม
ถ้างวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่สาม ก็บ่แม่นว่าบ่รุ บ่เข้าเนาะค่ะ ถือว่าเข้าอยู่เดะ
อา
เนาะ ก็ถือว่าเข้าอยู่
ครับ เข้าอยู่น้องแต้ว
ก็ถือว่าเข้า ค่ะ ก็ถ้าเบิ่งงวดหน้านี่ก็เป็นงวดที่สี่มื้อคืนนี้เพิ่นมา
น้องแต้ว เดะ น้องแต้ว พี่ถามแหน่ เลขงวดสิมา มันออก มันออกวันที่เท่าใดกันแน่แหล้ว
ออกวันที่สอง
อ้าว แม่นบ่ ผู้ลางคนผู้ลางคนก็ว่าวันที่สามสิบ
แม่นค่ะเลขออกวันที่สอง
วี วีรับโทรศัพท์เครื่องนั้นแหน่
บ่ค่ะ
สาย ๆ ไปล่ะ
วันที่สองค่ะ
เลขออกวันที่สองบ่
เลขออกวันที่สองเด้อ
เนี่ยตอนตอนนั้นตอนนั้น
ค่ะแม่นค่ะเลขออกวันที่สอง
ตอนนั้นพี่เฮ็ดคลิปไผน้อ หรือพี่ไลฟ์สดของไผน้อตอนนั้น ไลฟ์สดพ่อแมวอิหยังนี่แหละ มี เอฟ ซี บอกว่า
จ้ะ
เลขจะออกวันที่สามสิบ แม่นอยู่บ่
บ่ค่ะ บ่ค่ะ เลขออกวันที่สองเด้อ เอฟ ซี เลขออกวันที่สอง
สอง มกรา
ค่ะ เลขออกวันที่สองมกราเด้อ
อืม เลขออกวันที่สอง มกราติ
ค่ะ
แม่นแท้ตั่ว <chuckles>
แม่นค่ะ ชัวร์ ชัวร์ <chuckles>
ชัวร์แม่นบ่ พวกพี่ก็ว่าอยู่แต่เลขออกวันที่สามสิบ
สองสองก็อย่าลืมสองเก้าสองหกเด้อ เอฟ ซี เอ๊ย เมื่อคืนน่ะเพิ่นมาให้
อืม
เพิ่นมาให้แล้วเดะ มาให้เมื่อคืนนี้
อืม
เพิ่นว่าก็อย่าลืมบัดเลขของลูกเพิ่นนั่น มันสิ มันวนอยู่ในหั้นอีกเด้อลูก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
อืม วนกับนั่นล่ะ วนอยู่ในสามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้แหมพี่ศักดิ์
ครับ
บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
วนอยู่ในสามตัวอยู่หั้นว่าติ
วนอยู่ในสามตัว เลขของน้องใบบุญเมื่อวานปล่อยก็หนึ่งสองเก้า มันก็จะมีแค่
อา
เก้าหนึ่งกับ เก้าหนึ่งก็บ่ทันได้ออกเนาะ แล้วก็เก้าสองเท่านั้นแหล้ว
อืม
แล้วก็หกสองเท่านั้นล่ะ
อืม ว่าง่ายง่าย ว่าง่ายง่ายว่าอยู่ในอยู่ในเลขของน้องใบบุญนี่แม่นบ่
ให้เพิ่น
ในสามตัวนี่แม่นบ่ มัน มันมันอาจจะวนอยู่ในนี้แม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นมาบอกเมื่อคืน
ในความฝันเพิ่นว่า
แม่นค่ะ แม่น เพิ่นมาให้เมื่อคืนเลขลูก
อืม
เลขลูกเพิ่นนั่นอยู่ อยู่วน
อืม อืม
พ่อก็ยังจับไว้ให้คือเก่าเพิ่นว่า บ่ได้เอาไปไส
อืม ครับ
บัดทีนี้ ค่ะ เอฟ ซี พอเลขออกปึ๊บน้องแต้วก็นอนบ่หลับ เพราะว่าน้องแต้วก็เครียดเนาะค่ะ
อืม
เครียดหลายหลายอย่าง บ่แม่นเครียดหยังดอกค่ะ อยากให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเนาะ อยากให้เพิ่นได้ถูกเลข
ครับ
อยากให้เพิ่นได้มีเงินมากินมาเที่ยว แล้วก็อยากให้เพิ่นได้มาช่วยค่านมน้อง
อืม
แล้วก็ อั่น อยากให้เพิ่นมาแบบเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ พอได้แต่ก็
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตัวเลขออกมาเป็นจั่งซี้
แม่นอืม
บ่ต้องเสียใจ ในเมื่อพ่อยังอยู่อยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
พ่อบอกแล้วว่าพ่อสิให้เก้างวดก็คือเก้างวด เพิ่นก็ย้ำแต่คำนี้เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าคนเราบ่ทันได้ถึงดวงบุญบะ บุญบารมี บุญบารมีบ่ทันถึง
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดทีนี้คันพ่อบอกตรงตรงมันก็ผิดพ่อ เพิ่นว่า เพิ่นก็มาเว้าจั่งซี้
อืม
ก็บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเรามา เรามาเว้าได้เนาะค่ะถามว่า
แนวคนอืม
ถามว่าหลุดบ่ มันก็บ่เชิงว่าหลุดเนาะค่ะ ก็เราก็เว้าอยู่ว่า
อืม น้องแต้วเสียงพี่แบบเบาเลย
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ เอฟ ซี เราก็เว้าอยู่เนาะ
น้องแต้ว เสียงทางพี่มันเบาแรงเด้อ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยววางไมค์เดี๋ยวโทรใหม่แป๊บหนึ่ง ผม
จ้า
เออ ชัดเจน
จ้า
<chuckles> เพิ่นบอกบ่ต้องเสียใจ
<chuckles>
แม่นบ่น้องแต้ว อ๋อ เนาะ
แม่น
อืม ให้เอาใหม่ ให้เอาใหม่
แม่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่ต้องเสียใจดอกลูก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อก็สิคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นว่านั่น
อืม
บัดทีนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ความรู้สึกของ ของน้องแต้วเนาะ แต้วก็อยากให้ถูกตรงตรง แต่บัดทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าคนเราดวงบุญบารมีบ่ทันถึง
อืม
คันผู้เพิ่นดวงบุญบารมีถึงนั่น
อืม
มันก็ คัน ก็คือว่าล่ะพี่ศักดิ์ คือเราเว้ากันล่ะเนาะ เพิ่นหั้นก็ให้อยู่แล้ว เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่า
ครับ
เก้าสาม เก้าสาม ตั้งแต่ทีแรกแรกเนาะ
อืม
มันก็เป็น
อืม
หก มันก็สิเป็นนำดวงบุญบารมีอีหลีล่ะ
อืม
เราอาจจะ เอาบ่ทันเป็น แต่ผู้เพิ่นเอาเป็นเนาะค่ะ ผู้เพิ่น เอฟ ซี ผู้เพิ่นเอาเป็น ผู้เพิ่นฟังเราเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
อืม
เมื่อวานนี้เราก็ว่าอยู่ว่า อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี แต้วก็บ่อยากให้หลายตัว
อืม
เก้า เก้ากับหกตัวเดียวกัน ก็ซื้อเอาหก อาจจะเป็นไปได้ก็คือปู่เพิ่นให้เก้าสามกับเก้าสี่ เราก็ซื้อเอาหกสามกับหกสี่
อืม
แต้วก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
จั่งตัวเลขของใบบุญเนาะค่ะ ผู้เพิ่นบ่มี ผู้เพิ่นงบน้อยก็ซื้อเอาตามที่ว่า อั่น งบน้อย แต้วก็วงกลมให้อยู่เนาะ เมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งสองเก้า
อืม ครับ
ก็วงกลมก็มีส่ำนั้นเนาะค่ะ
อืม
แต่บางนั้นในคอมเมนต์ก็ยังว่าอยู่ ขนาดบอกว่าให้หวยนิดเดียวหวยเยอะพะนะ เอ้า
อืม
มันก็บ่หลายโตเนาะค่ะ มันบ่หลายโตเด้อ เอฟ ซี
อืม
มันก็ อ่า บางท่านเป็นสิบยี่สิบคู่บ่เข้าก็มี อันนี้เราก็ถือว่า
อืม เขาอยู่ตั่วเนาะ
สี่ห้าคู่ก็พอดีนั่นล่ะ
แม่น
มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ คนเรามันสิมามีดวง มันสิมารวยพร้อมกันก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เป็นให้แนวทางเนาะน้องแต้วเนาะ
เป็นนำดวง
จักสิว่าจั่งใด
แม่น แม่นค่ะ เราก็เป็นแค่แนวทางให้เนาะค่ะ เราก็เป็นแค่ตัวเลขแบ่งปัน
แต่ว่า ครับ แต่ว่า เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับผม ให้กดติดตามแล้วก็กดรอไว้เลยสำหรับเลขของน้องใบบุญนะครับ
ค่ะ
น้องใบบุญนี่เกิดมาเพื่อให้โชคโดยเฉพาะเลยเดะลูกเพิ่นนี่ อืม
แม่นค่ะ แม่นๆ
ครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นออกมา เอฟ ซี สังเกตบ่คะ เลขเพิ่นจะบ่หลุดเลย คันผู้เอาเป็นเนาะค่ะ
อืม
เลขเพิ่นจะบ่เคยหลุด
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเกิดมาปึ๊บเลขสองหนึ่งเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ เนาะพี่ศักดิ์เนาะ
อืม
ทีแรกแรกปึ๊บเข้าเลย
แม่น
เทิงสาม
อืม
อ่า เทิงแตกบนล่างเนาะค่ะ เทิงสองหนึ่ง เทิงสามแปด เพิ่นมากำข้าวสารให้สองแปดออกสามแปด
อืม
บัดงวดต่อมาเพิ่นมาให้หนึ่งสี่สองออกสี่สาม
อืม
บัดพอมางวดนี้เพิ่นให้หนึ่งสองเก้าก็ออกสองหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
อาจจะเป็นตัวสลับกัน แค่ว่าเราบ่ได้ตัดเลน แล้วก็ปู่พญานาคเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นมาให้เก้าสามก็ออกหกสามเนาะค่ะ
อืม ถ้าแม่นไล่ ไล่เรียงเบิ่งแล้วของน้องใบบุญนี่จักงวดแล้วน้องแต้ว จักงวดซ้อนแล้วของเพิ่น ตั้งแต่
สาม สามงวดค่ะ สามงวด
สามงวดเนาะ
แม่นค่ะ
สามงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่างวดวันที่สองนี่เป็นงวดที่สี่
อืม งวดที่สองจะเป็นงวดที่สี่ ครับแต่ก็
ค่ะ
พี่ก็จะต้องตามต่ออยู่แล้ว เพราะว่าเผื่อปู่เพิ่นมาเข้าฝันน้องแต้วอีก
ค่ะ
หรือว่าจั่งใดเนาะ หรือว่านู่นนั่นนี่นะ
ค่ะ
เทื่อเลขสิออกมา เพิ่นต้องมาย้ำให้น้องแต้วอีกแท้ล่ะพี่คิดว่าเนาะ
มามา
อืม
มาค่ะพี่ศักดิ์มา
นั่นเห็นบ่ผู้อยู่ในอู่ตอบแล้วว่ามาว่าซั้น
<chuckles> ค่ะ มาอยู่ ปู่มาอยู่จ้า
<chuckles>
พ่อมาหาหลายอยู่ อืม กินนมเก่งเก่ง
<chuckles>
กำลังกินกำลังกิน
อืม
เช้านี้มานี่เบิดสี่ขวดแล้วพี่ศักดิ์เอ้ย
อืม
กำลังกิน มากินก็กินนมซองนมแม่ก็บ่ค่อยหลายปานใด แล้วมัน
อืม
เพิ่นเป็นลูก ลูกผู้ดีเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นแหล้ว
อืม
<chuckles>
<chuckles>
ลูกชาววังชาวนี่เพิ่นเขาบ่กินนมกินอันนี้เฮ็ดจั่งใดบุแหล้วนี่ มันก็เป็นอยู่เดะพี่ศักดิ์
อืม
เป็นอยู่เดะ
ครับ อา ก็ให้
บัดทีนี้
อา
อ่า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นมาเมื่อคืนนี่ น้องแต้วนอนบ่หลับ แต้วนอนบ่หลับเลย เอฟ ซี เอ้ย แต้ว แต้วคิดเนาะค่ะ คิดนำ เอฟซีเนาะค่ะ
อืม
อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ
อา
เบิดแต่เลขออกปึ๊บนี่ โอ๊ย ฟ้าวโทรไปหาพี่ศักดิ์ อั่นให้พี่
อา
อั่น พี่วิเลารับสาย เทิงโทรเทิงไห้พู้นเดะค่ะ
อา
เอฟ ซี น้ำตาไหลเลย
<chuckles>
เพราะว่า
อืม
มัน เราคิดเนาะ เราคิดในใจเราอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำ
อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เหลือใจว่าเพิ่นมาให้แล้วแต่เราเอาบ่ได้ เราบ่เป็น
เออ เอาบ่เป็นเนาะ
เพิ่นมาให้ เพิ่นมาให้แท้แท้ บัดทีนี้ บัดทีนี้เพิ่นมาว่าเมื่อคืนเลขของลูกเพิ่นยังอยู่ในหั้น
อืม
เพิ่นก็สิมาหา เพิ่นสิมาหาแต้วอีกเที่ยหนึ่งก็คือมื้อคืนวันพระ
อืม คือว่าสิมาหาน้องแต้วแม่นบ่
จ้ะ แม่น คืนวันพระนี่ก็คือเป็นคืนที่ว่าสามตัวเพิ่นสิมาให้
อืม เดี๋ยวเราค่อยติดตามอืม
เพิ่นว่าแต่แต้วก็เชื่อ เชื่อเนาะค่ะ แต้วเชื่อ เพราะว่าแต้วอยู่ใน เพราะว่าจักเชื่อบ่เชื่อจั่งใดล่ะ เพราะว่าเพิ่นมาให้จั่งซี้ก็เข้าของเพิ่นอีหลีเนาะ ก็เพิ่นมาบอกเก้าสามเก้าหกสาม
อืม
เพิ่นมาบอกว่าคันอยากได้เลขข้างล่างก็อยู่นำลูกเพิ่น
ครับ
ถ้ารอเอา
อืม
ก็แม่นอีหลี
อืม
ค่ะ
อ้าว ตอน เอฟ ซี เราก็รอเนาะน้องแต้วเนาะ รอเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิมาเข้าฝันจั่งใดอีก
ค่ะ
ก็คือที่ผ่าน ที่หลุดไปเมื่อกี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนน้องแต้วนำก็แล้วกันครับผม คือ แต่เราก็จะตามต่อนะครับผม
ค่ะ
สำหรับเลขน้องแต้วและน้องใบบุญนะครับผม
ค่ะ
อ่ะ ทิ้งท้ายเด้อน้องแต้วเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็คือ เอฟ ซี รอแหล้วเนาะน้องแต้วเนาะ ให้รอนะครับผม
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ก็เพิ่นมาให้แล้ว
ครับ
เมื่อคืนเนาะค่ะ แต่เพิ่นให้แล้วว่า อ่า สองตัวอยู่ไสเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นบอกว่าอยู่ในสามตัวที่ว่าน้องใบบุญปล่อยไป ก็แต้วก็ขอทิ้งท้ายนี่เนาะค่ะ
อืม
สำหรับผู้เพิ่นมีโชคมีลาภหรือว่า อ่า นำน้องใบบุญมื้อวานเนาะค่ะ
ครับ
หรือว่าผู้เพิ่นหลิโตนสงสารเนาะค่ะ มีความรักเอ็นดูน้องใบบุญเนาะค่ะ
อืม
ก็อยากร่วมค่านมน้องก็ตามกำลังศรัทธาคนละห้าบาทสิบบาท ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะค่ะ
ครับผม อืม ครับ <chuckles>
จ้ะ <chuckles>
จักสิว่าจั่งใดเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้ะก็จักสิว่าจั่งใดค่ะ
ครับผม
ในใจน้องแต้วก็อยากให้ถูกเนาะค่ะ อยากให้ถูกเบิดซุคน
อืม
อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังค่ะ แต้วก็มีความมั่นใจคือเก่า จั่งใดเพิ่นก็บ่ถิ้ม จั่งใดเพิ่นก็ให้คือเก่า
อืม
คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่ถิ้ม เพิ่นบ่ถิ้มลูกถิ้มหลานดอก
อืม
เนาะค่ะ
อ่า ยังไง เอฟ ซี เราก็ต้องรอเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดอีก ใน
ค่ะ
ช่วงตอนต่อไปนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามนำน้องแต้ว
ค่ะ
ฝากเพิ่นกดไลก์กดแชร์เด้อ
ค่ะฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ
นะครับ
กด ฝากกดติดตามไว้ กดคำว่าพิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะว่า
ครับผม
มื้อคืนวันพระนี่เพิ่นสิมาให้หยังเนาะค่ะ
ครับ
แต่บัดทีนี้แต้วก็สิขอ อ่า อ่า สายบุญเนาะค่ะ ก็อย่าว่าแต้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามื้อคืน คืนวันพระนั้น เพราะว่าแต้วก็สิเฮ็ดพิธีเนาะค่ะ ก็คือ
อืม
ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ก็สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ผู้เพิ่นมีจิตใจเมตตา อยากร่วมเป็นสะพานบุญนำน้องแต้ว ก็คือเป็นผลหมากรากไม้
อืม
หรือว่าจะเป็น
อืม
อ่า ของเครื่องเซ่นไหว้เนาะค่ะ ต่าง ๆ เนาะค่ะ คนละเล็กคนละน้อยเด้อ
อืม อืม
ค่ะ แต้วก็บ่ได้ เพราะว่าการทำพิ ทำพิธีอิหยังต่าง ๆ เนาะค่ะพี่ศักดิ์ ก็ต้องมีการใช้จ่ายเนาะค่ะ เอาเว้าตรงตรงปานนี้ล่ะแต้วก็เป็นคนตรงเนาะค่ะ
อืม แม่น
ก็ ก็อย่าแบบว่า อย่าเว้า อย่าว่า ก็อย่าซังกันเด้อ เพราะว่าทุกอย่างเนาะค่ะ
<chuckles>
มันก็ เวลาเราสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ พิธีหยังก็แล้วแต่ ให้สังเกตโลดค่ะ ก็ต้อง อ่า ซื้อของเนาะพี่ศักดิ์ ซื้อของมากราบมาไหว้เพิ่น มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะ
อืม
หรือว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นฟังอยู่นี่เนาะค่ะ เอาน้องแต้ว อ่า ช่วยนมน้องใบบุญเด้อ
อืม
หรือว่าเอาน้องแต้ว มื้อ อั่น มื้อใด มื้อวันพระ มื้ออันนี้เด้อ อั่น แม่ช่วยผลไม้เด้อ เนาะค่ะ ผู้ละอย่างสองอย่างก็ว่ากันไปเนาะค่ะ
อืม
ให้โทรมาหรือว่า add LINE มาเนาะค่ะ
อืม
อยู่ที่เบอร์โทร
อืม
เดี๋ยวแต้วสิถิ้มเบอร์โทรให้เนาะค่ะ
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์หกสาม
หกสาม ครับ
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
สองแปดสี่ศูนย์ ค่ะ
สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ ตามนั้นเนาะน้องแต้วเนาะ นะครับผม จั่งใดก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผม คอย อ่า ติดต่อกับน้องแต้วเราหรือ add LINE นะครับผม สำหรับ
ค่ะ
อ่า ผู้ที่อยากได้ตัวเลขหรือว่าอยากคุยส่วนตัวกับน้องแต้วเนาะครับเนาะ อะ
แม่น แม่นค่ะ
อ่าตอนนี้ก็รบกวนน้องแต้วมาโดนเติบเนาะน้องแต้วเนาะ
อยากคุยส่วนตัว
ก็จะได้ทิ้งท้ายแล้วเด้อ <chuckles>
ค่ะ ค่ะพี่ศักดิ์
ครับผม คันใดจั่งใดเราตามต่อจั่งใดน้องแต้วค่อยทักมาบอกพี่เด้อ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่ะท่าเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อ มื้อวันพระเนาะค่ะ เบิ่งน้องใบบุญเนาะค่ะ
อืม
ท่าเบิ่ง รอเบิ่งว่าน้องใบบุญหรือว่าพ่อปู่เนาะค่ะ เพิ่นสิมาแบบใด เพิ่นสิให้ปล่อยเลขน้องใบบุญก่อนเลยบ่
อืม
รึเพิ่นสิให้ปล่อยตัวเลขเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ก็ ถ้าพิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะ
อืม
กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์
ครับผม
ช่องพี่บ่าวศักดิ์นี่ค่ะ
ครับผม
กดไว้ พิมพ์ไว้เนาะค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
แม่นครับผม บ่ได้
<chuckles>
บ่ได้พลาดกัน อะ โอเค น้องแต้วครับผม
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ค่ะค่ะๆสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ